โรงเรียนบ้านห้วยไฮ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 1 ตั้งอยู่ในอำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ห่างจากตัวอำเภอเมืองประมาณ 38 กิโลเมตร ก่อตั้งมาแล้ว 50 ปี ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2515 มีพื้นที่ทั้งหมด 12 ไร่ 96 ตารางวา สภาพพื้นที่เป็นเนินเขา โรงเรียนบ้านห้วยไฮเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยปีที่ 1 ถึง 3 ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 รวมทั้งหมด 12 ห้องเรียน โรงเรียนบ้านห้วยไฮเป็นโรงเรียนในหมู่บ้านเล็กๆ เด็กนักเรียนในโรงเรียนทั้งหมดมาจากในหมู่บ้านห้วยไฮเท่านั้น บริหารงานโดย นางจีรพันธ์ ศรีโน ผู้อำนวยการโรงเรียน หลักการบริหารโรงเรียน โดยยึดหลักธรรมาภิบาล มุ่งเน้นการพัฒนาเด็กอย่างเต็มศักยภาพ ให้เทียบเท่ากับเด็กนักเรียนในเมือง โดยบูรณาการการเรียนการสอนให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ อนุรักษ์ สืบสานประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ทางโรงเรียนได้ส่งเสริมตามความถนัดของนักเรียนแต่ละบุคคล จนประสบความสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน เช่น ด้านการศึกษา นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ในการอ่านจับใจความสำคัญ โดยใช้เทคนิคบันได 6 ขั้น ด้านคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนได้รับรางวัลจากชมรมพุทธศาสตร์สากลระดับดีเยี่ยม เหรียญทองในโครงการวีสตาร์สมาธิต้นปัญญา และได้รับรางวัลเหรียญทอง จากกิจกรรมการแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ รวมถึงได้ส่งเสริมการอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมและภูมิปัญญาในท้องถิ่นให้อยู่คู่กับโรงเรียนตลอดไป นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงอีกด้วย